สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากินลาบปลาดุก นี่ลาบปลาดุกนะจ๊ะเนาะ ผักก็จะมีผักคาวตอง บักแตง บักเขือ แล้วก็สลัดคอสนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนำพี่น้อง นี่ข้าวเหนียวเนาะ กิน ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า มากินนำกันเลย มีปลาแดกบองนำจ้ะ พี่เพ็ญเพิ่นส่งมาให้กิน <laughs> กระปุกกระจอกจิกจิกจิก กับกระปุกน้อยๆนะจ๊ะเนาะ ตาฮัก แซ่บอยู่จ้ะ กินไปแล้ว นี่เป็นแบบนี้ มากินจั่งใดขอบคุณพี่เพ็ญนะจ้า เอาไว้นี่แหละเนาะ จ้ำปลาแดกบอง กินกับบักเขือนี่สุดยอดเลย มากินกันเลยจ้ะ ลาบปลาดุก ปลาดุกย่าง จินเฮ็ดเอง ผักเบบี้คอส ใบผักคาวตองเป็นยาเด้อจ้ะนี่ ฮากมันก็กินได้ แต่ว่าจินบ่ได้เอาฮากมันมาเนาะ ปลาแดกบองแซ่บๆเลยเด้อจ้ะเนี่ย เนี่ย โอ้ ปลาแดกบองเขาแซ่บอยู่จ้ะ แจ่วบองสุกเจ๊อ้อย แซ่บจ้า แจ่วบองก็แซ่บ กินกับบักเขือ อร่อย อร่อย ลาบปลาดุกก็แซ่บ เนี่ย ปลาแดกบองเอาไว้นี่นะจ๊ะ จ้ำๆเลย มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน แซ่บๆ เลย ลาบปลาดุก ผักคาวตอง ปุกน้อยๆ น่ารักดี รากชูกะแซ่บ แต่ว่าจินบ่ได้ไปสำโรงเนาะจ้ะ รากหอมชูที่มันม้วนกินอะ ฮากขาวๆ อะ อันนั้นกินกับลาบก็แซ่บจ้ะ ปลาแดกเพิ่นแซ่บ ชื่อว่าปลาแดกเจ๊อ้อยพะนะ พี่เพ็ญเนาะ FC มน เพิ่นติดตามมนอยู่ เพิ่นสิส่งไปให้มน จินก็เลยเอามากิน เพิ่นแบ่งมาให้จินกระปุกน้อย นก ผักคาวตองกำลังงามจ้ะ จินปลูกไว้ ถ้ามนอยู่นี่กินหมดเลย อันนี้กินได้แต่กับลาบนะจ๊ะ มนนี่กินได้ทุกอย่าง กระปุกน้อยๆ ตาฮักเด้ แซ่บอยู่จ้ะ ผักอันนี้ก็กรอบกรอบ ปลาแดกแซ่บแฮง กระปุกกะทัดรัดนะจ๊ะ <laughs> แซ่บ โอ้ย อิ่มแล้วจ้า คลิปกินลาบปลาดุกกับข้าวเหนียว มีปลาแดกบองนำนะจ๊ะเนาะ ปลาแดกบองพี่เพ็ญ แซ่บแซ่บ ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปละจ้า สวัสดีจ้า